สำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่ขายของบน Amazon และต้องการส่งของไปคลัง FBA วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเลือกส่งไปคลังกับทาง FastShip กันค่ะ และอย่าลืมสมัครสมาชิกก่อนทำรายการนะคะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์ เข้าสู่ระบบผ่าน Line หรืออีเมล เลือกส่งพัสดุไป Amazon FBA แล้วกรอกรายละเอียด เลือก Warehouse ที่ต้องการจัดส่ง และกรอกรายละเอียดร้านค้าบน Amazon กรอกข้อมูลของพัสดุและสินค้า กรอก FBA Shipment ID ใส่น้ำหนักและขนาดต่างๆ รวมถึงชื่อสินค้า จำนวนของสินค้า และมูลค่าสินค้าทั้งหมด ซึ่งระบบจะคำนวณอัตราค่าขนส่งให้อัตโนมัติ ตรวจสอบข้อมูลและคลิกสร้างพัสดุ เลือกวิธีการเข้ารับ ซึ่ง FastShip มีบริการเข้ารับฟรีทั่วประเทศ ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้อง กดยอมรับเงื่อนไขทั้งสองช่อง ยืนยันการทำรายการ เลือกวิธีการชำระเงิน และทำการชำระค่าขนส่งให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็พิมพ์ใบปะหน้าแบบนี้ แล้วติดลงบนกล่องพัสดุ สำหรับใครที่มีข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติม สามารถทักมาสอบถามได้ตามช่องทางนี้เลยค่ะ